สวัสดีเจ้า มีคนเคยขอสมศรีมาว่า ดองแครอทดองจะแด อันนี้สมศรีจะดองหัวบีทรูท ภาษาอังกฤษกับบีทรูทเนาะ ภาษาแดน มันฮ้องยาก หัวตีสีม่วงๆเหมือนกับแครอทน่ะ หัวบุกอ่ะ อืม นั่นแหละ อันนี้สมศรีเอาไปต้ม ต้มสุกแล้วนะ แล้วก็มาปอกเปลือกออก เสร็จแล้วก็หั่นเป็นแผ่นเป็นแผ่น ที่เขาฝรั่งเขากินกับสเต็กกับไอ้อย่างนี้เนี่ย ดองแตง ดองแครอท แล้วก็ดองอันเนี้ย ดองเหมือนกันเลยเจ้า ก่อนอื่นก็เอาน้ำตาลกับน้ำส้มไปต้มด้วยกันเนอะ ต้มให้มันละลายให้น้ำเดือดเลยนะ แล้วก็เอามาเทใส่ เทใส่หัวบุกที่เฮา ที่เฮาหั่นไว้แล้วนะเจ้า ถ้าไผจะดองแตงก็เหมือนกัน น้ำส้มกับน้ำตาลขนาดเท่ากันเลยเด้อ ถ้าจะเอาไปต้มนะ ดองแครอทก็เหมือนกัน แต่ดองแครอทต้องใส่ขิง ถ้าดอง ดองแตงต้องปล่อยให้น้ำเย็นก่อนเนอะ แต่ถ้าดองแครอทกับดองหัวบุกเนี่ย มันต้องปล่อยให้เย็นเจ้า เอาน้ำร้อนใส่ลงไปเลย ต้มมาร้อนๆแล้วก็เอาเทใส่ลงไปอย่างเหมือนสมศรีทำเลย ใส่แค่น้ำส้มกับน้ำตาลเท่านั้นน่ะ ลองดองพอเนอะ มันลำนะ ถ้าลอง ถ้าดองแครอทต้องสไลด์สไลด์ ถ้าดองแครอทต้องเอาขิงใส่ลงไปตัว หั่นขิงเป็นแผ่นเป็นแผ่นเนอะ ใส่ลงไป นี่แหละ ใส่ตามที่สมศรีบอกนี่แหละ แค่นี้เจ้า แล้วก็ทิ้งไว้สักอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์ก็จะกินได้แล้วลองพอเนอะ อันนี้สมศรีก็เสร็จแล้วเนาะ แล้วสมศรีก็ปิดฝาไว้ แต่ตีทำงานสมศรีจะเอาไปใส่ในตู้เย็นไว้นะ ถ้าไผไม่ใส่ตู้เย็นก็คงจะได้ แต่เอาไว้ตั้งนอกสักอาทิตย์หนึ่งเนาะ สักสามวันหรืออาทิตย์ก็ลองเปิดพอ สมศรีก็ยังบ่เคยกันแต่ว่าจะไปดองตีเมืองไทยตีบ้านตีเมืองไทยน่ะ ก็ยังไม่ได้ลองกันแต่วันนั้นไปก็ไม่ได้ลอง เดี๋ยวรอรอบหน้าไปก่อน จะไปดองฟอ จะลองยาตีเมืองไทยฟอ เพราะอากาศมันเหมือนกันเนาะ สมศรีก็มั่นใจ ถ้าคนอยู่ทางเมืองไทยจะดองกัน จะจะลองดองฟอก็ได้นะ <laughs> นี่สมศรีก็จะมาทำขนมปังดำเนาะ อันนี้สมศรี เอ่อ หมักแป้งไว้แล้วตะคืนเนาะ ทำแป้งไว้แล้วตะคืน มันทำยากขนมปังแดดำอะ จะบอกก็ไม่รู้จะบอกจะได้เนาะ <laughs> เอาทำโชว์กันละกัน <laughs> อันนี้สมศรีก็เอาเข้าไปโม่แหมกำหนึ่ง เอาเข้าไปให้มันปั่นแหมกำหนึ่ง ก็ใส่เบียร์ลงไป ใส่เม็ดทานตะวันลงไปเจ้า มันต้องยากสองวันก่อนนะ ขนมปังดำนะ มันจะยากวันเดียวแล้ว มันต้องมีหัวเจื้ออันเก่า โอ้ย มันยุ่งยากเนาะ ถ้าไผจะยากขายอ่ะ จะบอกได้อยู่ แต่ถ้าจะยากกินอ่ะ มันยาก ซื้อกินเอาเถอะ <laughs> บอกตรงๆนี่แหละ มันยากแต่นะ ขนมปังดำเนี่ย อ่ะ สมศรีมาทำโชว์กันแล้วกันเนาะ ถ้าไผคิดจะทำขายอ่ะ สมศรีจะบอกสูตรเถอะ <laughs> มันยากแต่นะ เนี่ยเตียกับซาวอันซาวอันในสองอาทิตย์ สองอาทิตย์บางเตียกับอาทิตย์ปลายก็หมดแล้ว เนี่ยเราก็ใส่ตู้เย็นไว้เจ้า เพราะมันจะเนี่ยทีละอันได้ขนมปังดำมันเนี่ยยาก ยมสีก็เนี่ยซาวอันเลย นี่ก็ตักใส่ต้องตักให้มันเต่าๆกันด้วยนะ แล้วก็ต้องให้มันครบซาวอันด้วย <laughs> ขาดกันได้เกินกันได้ อันนี้ตีเหลือสมศรีก็จะ เก็บไว้ มันต้องมีหัวเจียไว้รอบหน้า อันนี้เสร็จแล้วเจ้า ตักไว้ แล้วก็ละไว้ให้มันเกิงวันค่อนวันถึงจะไปอบ ตอนอบสมศรีกำได้อยู่เนาะ ลูกผีอบ อบเสร็จแล้วก็จะเป็นจะอี้เจ้า อันนี้สมศรีก็จะทำมายองเนสเนาะ ก่อนอื่นก็เอาไข่แดงลงไปใส่ในโถปั่น ไข่หนึ่งลิตร ใส่ใจน้ำมันสิบลิตรเนอะ อันนี้ใส่พริกไทย ใครชอบเค็มชอบหวานชอบเปรี้ยวก็ใส่ลงไปเลยเจ้า อันนี้ใส่น้ำส้มสายชู แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ปั่น ให้ไข่มัน ก็คือไข่มันขึ้นขึ้นอืดอะ <laughs> ปั่นเมินๆพอไข่มันขึ้นมานักๆเป็นสีครีมจะอี้แล้วจะก็ ก็เอาน้ำมันใส่เจ้า ไข่หนึ่งลิตรน้ำมันสิบลิตร ค่อยๆเทน้ำมันใส่ลงไป ทีละน้อยทีละน้อย ถ้ารู้สึกว่ามันแน่นไป ก็ใส่น้ำลงไปเหี่ยน้อยหนึ่ง ในมายองเนสนะ เพราะน้ำมันมันจะทำความร้อนให้มายองเนสเป็นแข็งเราก็จะให้มันนิ่มๆหน่อยเราก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงเจ้า อันนี้สมศรีก็เสร็จแล้วเนาะใส่น้ำมันใส่หยังเสร็จแล้วสมศรีก็จะตักใส่โหลไว้ อันนี้สมศรีทำทีทำเยอะเนาะ อันนี้ก็คือตักใส่โหลไว้สามโหลเลยเจ้า พอดีทำงานมันใจหนักเนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า มายองเนส ของเรา พอสมศรีเนี่ยมันจะง่ายนะมันก็ง่ายนะ ถ้าเป็น ถ้าเขาเนี่ยมันแล้วมันก็ง่ายแล้วเนาะ สมศรีก็ตักใส่โหลตักใส่โหลไว้เจ้า ประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ก็หมด เสร็จแล้วเจ้า